ค่ะเมื่อกี้เห็นแบบเราตรงไปตรงที่มันเป็นเป็นแบบเป็นซอกเป็นมุมก่อนเลยเรามองว่าตรงเนี้ยมันคือจุดที่คนชอบจะละละเลยไปหรือเปล่า
ครับ ครับ จริงๆแล้วมันเป็นธรรมดาครับตรงตรงจุดที่ตรงไหนที่มีคนอยู่ฮะ ตรงนั้นโดยมากยังมีขยะฮะแล้วยิ่งถ้ามันเป็นแบบสามารถซุกได้อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นทั้งฝีมือของของคนด้วยแล้วก็ บางทีบ้านเราจะมีต้นไม้ใช่ไหมฮะตามข้างถนนตามเงี้ยเวลาเราถึงแม้ว่าเราจะทิ้งที่อื่นเวลาลมมันพัดเวลาฝนมันตกน้ำมันไหลไปมันก็ไปติดอยู่ตรงนั้นดังนั้นเราก็จะไปตรง ตรงจุดแถวๆนั้นแหละตามท่อน้ำใกล้ๆท่อน้ำโคนต้นไม้หรือเอ่อตลาด ครับ
เมื่อกี้เราเก็บอะไรได้เยอะที่สุดคะ
ก็จะเป็นพวกก้นบุหรี่แล้วก็หลอด ถุงพลาสติกครับ
เพราะอะไรครับพี่โน่เราถึงเลือกแบบเก็บที่ตรงก้นบุหรี่อะไรเยอะๆเป็นทิ้งอยู่
จริงๆแล้วก้นบุหรี่เนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้นะว่ามัน มันส่งผลเสียมากครับต่อสิ่งแวดล้อมคือว่าถ้าเวลามันอยู่กับดินใช่ไหมฮะมันก็จะทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ย มันมันมีสารที่มันไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้เติบโตไปตามที่มันควรจะเป็นนะครับมันมีพิษต่อต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ย่อยสลายยากด้วยนะครับในในก้นบุหรี่เนี่ย ก็ก็จะเน้นตรงนั้นแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วผมคิดว่าคนไทยทุกคนน่าจะรู้แล้วล่ะว่าอย่างพลาสติกเนี่ย เราใช้กันแค่ไม่กี่นาทีฮะแต่อยู่ไปอีกเป็นร้อยปีเลยฮะดังนั้นก็
ค่ะ
พวกพลาสติกที่เราใช้ครั้งเดียวทิ้งอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเราทุกคนครับให้ให้ช่วยกันลด อย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเห็นบ่อยๆนะฮะตามข่าวเวลานักกีฬาเขาเล่นกีฬาเสร็จเขาเก็บขยะต่อเวลาเราไปประเทศเขาเราเห็นว่าเขามีการจัดการขยะ เอ่อประชากรของเขามีจิตสำนึก ที่จะช่วยกัน ดังนั้นผมคิดว่าเราไม่จำเป็นต้อง ไปรอให้ใครมาบอกให้เราทำเราเริ่มจากประเทศของเราเองได้เลยทุกๆประเทศทั่วโลกอยากมาที่ประเทศของเราฮะอยากมาดูทะเลอยากมาดูแม่น้ำอยากมาดูภูเขาแต่ว่า ตอนนี้ หลายหลายหลายหาดถ้าเกิดว่าไม่มีพนักงาน ก็เต็มไปด้วยขยะ ก็เลยอยากให้คนเมืองนี่แหละฮะ ช่วยกัน แยกขยะช่วยกันเก็บแล้วที่สำคัญคือช่วยกันลดขยะด้วยครับ
อย่างในเมืองบางทีแบบขยะไปอุดตามท่ออะไรเงี้ยเวลาฝนตกน้ำมันก็ไม่ไหลออกไปด้วยก็ส่งผลกระทบด้วย
ครับ ใช่ครับก็เป็นผลที่ทำให้กรุงเทพเป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้ เมืองหลวงเราน้ำท่วมด้วยครับน้ำมันขังมันระบายไม่ทันนะ
ค่ะอย่างเมื่อกี้เห็นพี่โน่มีการคัดแยกขยะไปในตัวด้วยเลย
ใช่ฮะก็จริงๆแล้วตามกฎ ของ กีฬาประเภทนี้นะฮะซึ่งจัดครั้งแรกในประเทศเราก็จะมีถุงให้อยู่แล้วด้วยครับถุงสีน้ำเงินก็จะเป็นขยะอีกประเภทหนึ่งถุงสีแดงก็เป็นอีกประเภทหนึ่งถุงเล็กก็จะเป็นพวกก้นบุหรี่อะไรเงี้ยครับอืม
จริงๆเรื่องการคัดแยกขยะเรารณรงค์กันมาก็นานแล้วแต่เหมือนบางคนคิดว่าแบบเราแยกกันไงเดี๋ยวเขาก็ไปรวมกันอยู่ดี
ครับจริงๆแล้วเราต้องเปลี่ยนความคิดใหม่นะ เมื่อก่อนผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่คิดอย่างนั้นแต่ว่าพอเราได้เริ่มศึกษาและทำจริงๆแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าพนักงานแยกขยะอย่างที่อ่อนนุชอย่างที่หลายๆที่เนี่ย เขาสามารถ ประหยัดเวลาของเขาได้มากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่แยกมาเลยเนี่ยบางทีเขาแยกไม่ทันฮะ ไอ้ส่วนขยะที่สามารถเอาไปทำเป็นปุ๋ยได้
ค่ะ
หรือว่าสามารถเอาไปแปรรูปเพื่อจะเอามาทำเป็นถนนเอามาทำเป็นคอนกรีตอะไรต่างๆเนี่ยมันเลยไม่ได้คุณภาพแต่ถ้าเกิดว่าเราช่วยเขาแยกขยะตั้งแต่ต้นทางเนี่ย มันทั้งประหยัดแรงของพ่อแม่พี่น้องเราที่ทำอาชีพทางด้านนี้แล้วก็สามารถ เอ่อเอาขยะที่มันได้รับการแยกเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้ในอีกหลายๆอย่างส่วนหนึ่งที่โรงงานกำจัดขยะของบ้านเรามันเสียแล้วก็พัง เป็นเพราะว่าเราไม่แยกขยะนี่เลยฮะความชื้นมันไม่พอพอจะต้องเผาก็ทำไม่ได้
พี่โน่ครับเห็นว่ารอบนี้เราไม่ได้ลงในนามเซเลบริตี้ใช่ไหมเราลง
ครับ ครับ
ในนามประชาชน
ครับ
เออเราอยากจะแข่งเพื่อไป
ไม่ใช่ครับไม่ใช่จริงๆแล้วอยากอยาก เก็บร่วมกันกับเขา
เอออยากเหมือนกันเหมือนกันนะครับ
ใช่โดยปกติเราก็เราก็ทำ โครงการของเราอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ว่า พอครั้งเนี้ยผมเห็นทั้งภาครัฐภาคเอกชนน่ะมาช่วยกันเรารู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีครับแล้วผมคิดว่า เรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง มันเป็นเรื่องของทุกคนถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆ มีการสื่อสารให้กับคนไทยได้รู้ถึงประโยชน์แล้วก็โทษของมันเรื่อยๆเนี่ยผมว่ามันมีโอกาสครับที่ที่บ้านเราจะจะน่าอยู่ขึ้นตอนนี้เราเป็นหนึ่งในสิบนะครับของประเทศที่ทิ้งขยะพลาสติก ลงทะเลมากที่สุดในโลก ถ้าเราแก้ตรงนี้ได้จะน่าอยู่ขึ้นขนาดไหน สิ่งที่ต่างชาติมองมาที่ประเทศของเรามุมมองเขาก็จะเป็นมุมมองที่บวกขึ้นแล้วมันก็จะสอดคล้องกับเอ่อ ที่เราอยากจะให้ทุกอย่างมันยั่งยืนนะฮะมันจะได้เป็นเป็นไปในทางเดียวกันฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ
พี่โน่คะเห็นว่าวันนี้เป็นวันเกิดคุณแม่
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
คุณแม่กลับไปขอนแก่นไปปลูกป่าที่ขอนแก่นฮะก็ หกสิบสองแล้วครับคุณแม่
พิเศษยังไงบ้างพี่
ก็โอนปัจจัยหลักให้คุณแม่
อ่ะ
<laughs> ความพิเศษนะ
หลายหลายหลักไหมพี่โน่
ไม่ไม่หลายหลักครับไม่หลายหลักครับพอ พอน่ารักครับ
อ่าความน่ารัก
<laughs> ครับ
มีโอกาสได้เจอคุณแม่แล้วเนอะว่า
ครับก็เดี๋ยวนี้คุณแม่จะ อยู่เดือนเว้นเดือนครับอยู่ขอนแก่นเดือนนึงอีกเดือนนึงจะมาอยู่กรุงเทพกับเราเวลาท่านมาอยู่ด้วยผมก็ดีใจมีความสุขครับ หาทำงานกลับมาได้เจอคุณแม่ได้เจอหน้าน้องสาวมันก็หายเหนื่อยครับ
เป็นกำลังใจสำคัญของเราเลย
เป็นกำลังใจสำคัญที่สุดเลยครับสำหรับคุณแม่ สำหรับต้องตาครับ เวลาเรา ทำงานเวลาเรามีอุปสรรคเวลาอะไรเงี้ยแต่เรารู้ว่าเรากำลังทำเพื่อใครอยู่เราได้รู้ว่า มี มีความรักดีๆรออยู่ที่บ้านเนี่ยมันก็
เตรียมพบกับการแข่งขันกีฬาเก็บขยะระดับโลกครั้งแรกของประเทศไทย
มันก็เป็นกำลังใจที่ดีครับ
มีมี plan จะพาคุณแม่ไปเที่ยวไหนไหมครับ
ในงาน SPOGOMIWORLDCUP สองพันยี่สิบสาม Thailand Stage เพื่อเฟ้น
ยังไง
จริงๆมีนะฮะมีแต่ยังไม่มั่นใจว่าจะจะได้ไปไหมคือเมื่อต้นปีเราไปญี่ปุ่นกันใช่ไหมครับ
หาตัวแทนประเทศไทยไปชิงแชมป์
ครับ
ปลายปีนะผมอยากไปเซี่ยงไฮ้อะ
เออ
แต่ว่า ก็มีละคร ด้วยมีหนังด้วยอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวต้องต้องรอดูเวลาให้ดีมีคอนเสิร์ตอีก
อืม
จ้ะ
ตอนนี้งานคอนเสิร์ตเยอะขนาดไหน
คอนเสิร์ตไม่ได้เยอะมากนะครับกำลังพอดีนะอืมแต่ถ้า ถ้ามีมากกว่านี้ก็อาจจะหนักไปฮะก็เดี๋ยวเดี๋ยว มีผู้จัดการคอย balance อยู่แล้วครับเราก็ต้องแบ่ง ระหว่างทั้งงานแสดงใช่ไหมครับงานทางด้านดนตรีแล้วไหนจะเรื่องของเรื่องของสังคมอีกครับก็พยายามแบ่งให้มัน balance กันครับ
พี่โน่คะอย่างล่าสุดที่ไปมอบอุปกรณ์การแพทย์มาเป็นไงบ้างคะ
ดีมากนะผมชื่นใจมากขอบคุณ สื่อมวลชนทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณคนไทยคนลาวทุกคนเลยครับที่แบบ ส่งน้ำใจมาผ่านจากการที่เราว่ายน้ำนะครับเราช่วยเขาได้เยอะ อย่างที่ลาวเนี่ยเราช่วยได้ทุกแผนกเลย ส่วนที่นครพนมก็กำลังจะมีศูนย์หัวใจและหลอดเลือดแล้วนะครับก็ดีใจกับคนไทยคนลาวทุกคนแล้วก็ สิ่งที่สำคัญมากกว่าตัวเงินนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่า เป็นสิ่งที่ทุกๆที่ในโลกอยากจะมีตอนนี้ก็คือเราได้เห็นความรัก ความสามัคคี ของคนทั้งสองฝั่งโขง นะครับก็อยากให้พวกเรารักษากันตรงนี้ไว้แล้วก็ ช่วยกันครับอะไรที่จะสามารถทำให้โลกใบนี้ให้ประเทศชาติเรามันน่าอยู่ขึ้นได้ก็ เริ่มจากตัวเราครับผมจากเรื่องเล็กไปใหญ่อย่างอย่างเช่นวันนี้ฮะ
ค่ะ
เก็บขยะ ปริญญาตรีก็เก็บได้ครับป สี่ก็เก็บได้อนุบาลสองก็เก็บได้ครับทุกคนรู้ว่ามันมีประโยชน์แล้วก็มันไม่ใช่เป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งมันไม่ใช่แบบบอกว่าเอ้ยมันไม่ใช่หน้าที่ฉันเป็นเรื่องของพนักงานเก็บขยะ มีเป็นหมื่นคนก็ไม่พอครับถ้าคิดแบบนั้น แต่ถ้าเกิดว่าพวกเราทุกคนช่วยกันแยกช่วยกันเก็บช่วยกันลด บ้านเราจะน่าอยู่ขึ้นเยอะครับ
พี่โน่คะอย่างเก็บรักของพี่โน่นี่จะมีโปรเจกต์ทำกิจกรรมอะไรกันต่อคะ
เดือนนี้ก็จะเป็นจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
อืมไปทำอะไรคะ
จะเป็นจังหวัดที่สุพรรณก็เก็บขยะฮะแล้วก็ไปเจอกับน้องๆที่ตามโรงเรียนในจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็อาจจะมีจัด เออแข่งฟุตบอลด้วยครับ
อืมจะมีโปรเจกต์ใหญ่แบบ
กระชับมิตรกับ
อีกรอบไหมคะ
ยังดีกว่าฮะขอขอทำทั้งเรื่องของอุปกรณ์ทั้งศูนย์หัวใจให้เสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็ผมอยากทำเรื่องสิ่งแวดล้อมให้
ค่ะ
อยากชนะให้ได้ฮะอยากทำให้สำเร็จอะเรื่องอื่นเราชนะกันได้แล้วนะ
ค่ะ
ว่ายน้ำเราก็สำเร็จแล้วแต่เรื่องของสิ่งแวดล้อมตอนนี้เราผมอยากให้เราหลุดจากหนึ่งในสิบของ ของประเทศที่มีขยะพลาสติกในทะเลมากที่สุดในโลกครับผมอยากเอาชนะตรงนี้ให้ได้ฮะอยากชวนทุกคน มาร่วมกันครับทำให้มันสำเร็จฮะอืมครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ